ต้องยอมรับว่าทีมที่เจอในสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทีมที่เขาอยากชนะเราจริงๆพอดูได้จากความพยายามของเขาแล้วแบบว่าคือเหมือนกับเราอะถ้าถ้าประมาทถ้าเขาประมาทเราอะเขาแพ้เราแน่นอน ทีเนี้ยคือเหมือนกับว่าหนูดูเขาเล่นอะคือเขาแบบมองตาหนูแล้วหนูรับรู้ได้เลยว่าเขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะไทยให้ได้ คือเราเห็นเลยว่าเขาก็แบบมีการลุกที่ดีมีการรับที่ดีเขาทำการบ้านมาดีมากๆอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เราก็สู้กับเขาได้สมสมเกมเลยแหละเพราะว่าหนูเล่นเองอะหนูยังรู้สึกแบบสนุกเลยค่ะวันเนี้ย
ค่ะอ่ามองอีกสองเกมที่เหลือนะคะมันหนักแล้วที่สำหรับทีมไทย
อืมทีมไทยจะเป็นทีมที่ชอบเจออะไรหนักๆกันนะและจะแบบออกมาดีเสมอแล้วเหมือนกับหนูคิดว่าเป็นสองเกมสุดท้ายของปีนี้แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราแล้วก็หนูคิดว่าทุกคนในทีมเนี่ยตั้งใจที่จะเล่นออกมาแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเหลือสองเกมสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียและอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่หนูฟังน้องๆแบบคอมเมนต์แล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกหนูก็เต็มที่เต็มที่ในนาทีเนี้ยหนูจะเต็มที่แบบมีความสุขหนูอยากทำอะไรหนูจะส่งมันออกมาให้แบบให้ถึงพวกพี่ๆเพราะว่า มันก็คือสองเกมสุดท้ายของปีนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากอะไรเนื่องในวันเกิดโค้ชด่วนแล้วเราในฐานะกัปตันทีม
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ Happy Birthday ครูด่วนนะคะแล้วก็ขอให้ครูด่วนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำทีมนี้ไปนานๆนะคะเพราะว่ายังไงพวกเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็อยากให้ครูด่วนเป็นป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าใจร้อนถ้าครูด่วนเห็นคลิปนี้ก็ อ่าครูด่วนดีขึ้นมากๆไม่ใจร้อนแล้วก็ อ่าควบคุมพวกหนูได้ดีมากเพราะว่าอย่างเห็นได้ชัดว่าครูด่วนเองก็ปรับปรับตัวเองปรับอารมณ์ตัวเองได้ดีมากๆแล้วหนูก็ยังเชื่อใจครูด่วนอยู่ว่าครูด่วนทำทีมนี้ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายแน่นอนค่ะชัวร์มั่นใจในโค้ชมากๆเลยค่ะแล้วก็มั่นใจในน้องทุกคนมากๆเลยหนูไม่เสียใจเลยว่า น้องๆจะแพ้ทำไม่เต็มที่หรือว่าอะไรออกมาหนูรู้สึกว่าทุกคนพยายามแล้วก็สู้มันเต็มที่เพราะว่าเราคือครอบครัวเราเห็นกันตรงนี้เราซ้อมกันมาได้ตั้งนานเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเราจะไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ตรงนี้ค่ะ